กับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พี่ๆครับ คลิปนี้ผม เข้ามาบ้านต้นไม้ตอนกลางคืนคนเดียวนะครับ ซึ่งมี พี่คนหนึ่ง เพิ่นได้ขับรถผ่านบ้านต้นไม้ แล้วเพิ่นก็โทรหาผมว่า ได้เข้ามาบ้านต้นไม้บ่คือมีคนไปดังไฟอยู่นั่นเฮานึกว่าโต วันนี้ผมก็เลยว่า หน้าตาคุ้นบ่อ้ายเลาก็เลยว่าบ่ บ่แม่นคนบ้านเรา ผมก็เลยได้ เดินทางมาจาก ลานป่านะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าแล้วครับ แล้วผมก็ เข้ามาในบ้านต้นไม้ ตอนนี้อยู่อยู่ในป่าแล้วแล้วบัดนี้ผมก็ กำลังจะถึงบ้านต้นไม้ครับ แต่ผมก็เห็นกองไฟแล้วล่ะ บ่บ่รู้ว่าอาจจะมีคนอยู่หรือ บ่มีนะครับ เพราะผมก็สังเกตเบิ่งก็ไฟก็ดังอยู่นะ แต่คนหั้นยังบ่ทันเห็นนะครับพี่ๆ พี่ๆครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับก่อนที่จะไปชมคลิปเต็มก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมครับ กับทีมงานครับผมพี่ๆไป ไปลุยกันครับ ต้องฮู้ให้ได้ว่าผู้ใดคือกล้ามายึดบ้านต้นไม้เฮา ลุย พี่ๆครับ เห็นบ่ เห็นเห็นแสงไฟบ่ครับ นั่นแหละครับ นั่นคืออยู่บ้านต้นไม้นะครับ ผมก็ได้ปิดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆย่องไปเบิ่งใกล้ๆครับ ขออภัยนะครับในการ พูดเสียงดังบ่ได้ครับป้าพี่ๆ ตามผมมาครับ ค่อยๆย่องไปนะ พอดีว่า ผมเข้ามาใกล้บ้านต้นไม้แล้วครับ ใบไม้แห้งพร้อมครับบัดนี้ก็เหยียบเสียงดังบัดนี้ เพราะงั้นเขารู้ตัวอยู่นะครับ พี่ครับ นั่นแหละครับ ตรงไฟมามาบอยู่นั่นก็คือ มีคนอยู่นะครับ เป็นไฟจากแบตเตอรี่ครับ แล้วก็ก่อไฟกองหนึ่งครับ ตามที่ผมสังเกตอยู่นี่ผมก็ว่ามันน่าจะอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็พี่คนที่ว่าเราเขามาเบิ่งกะว่าบ่แม่นคนในหมู่บ้านหรือคนในเขตพื้นที่นี้นี่ด้วยด้วยนะครับเบิ่งครับเขากำลังเฮ็ดอิหยังอยู่กับบ้านต้นไม้เฮาพี่ๆซอยผมลุ้นหน่อยนะครับค่อยๆย่องเข้าไปมันเข้าใกล้แล้วเดี๋ยวผมพาแอบเบิ่งจะเข้าเห็นไหมครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมพาแอบเบิ่งครับว่าเขาเห็นยังอยู่พอดีครับตอนนี้ผมผมเห็นเขาชัดมากนะครับเขาหันหน้ามาทางผมครับระยะตอนนี้ห่างกันประมาณเกือบยี่สิบเมตรครับพี่เห็นกองไฟกับไฟเขาบ่เห็นกองไฟป่ะครับพี่พี่แม่นผู้ใดเข้ามาจากไหนวะคอยซุ่มดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะแอบดูใกล้ๆแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉายแย่งไปเลยนะครับพี่ๆส่องไปหาเขาเลยครับ
ใครอ่ะ
ผู้ใดครับ
ผู้ใดอ่ะ
ผมไอ้บอมครับ
บอมใส่
บอมเจ้าของบ้านต้นไม้นี่แหละครับ
บ่แม่นดอกบ้านไผบ้านข่อยเด้นี่
เอา
เจ้ามาได้ใส่น่ะ
ผมก็เพิ่งเข้ามาในป่านี่แหละครับพอดีว่ามีคนไปบอกผมว่า ไอ้มีคนเขามาอยู่นี่เฮ้ยทิมมีดก้อนมีดเฮ้ยยังไง
เข้ามาเข้ามาหยุด
เอา
หยุด
ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว พอดีว่า มาแต่ไสครับ พี่พี่เห็นบ่นั่นยืนอยู่นั่น หลบแล้วครับมันหลบหลบอยู่บังต้นไม้ครับ
ไปก็อยู่นี่ได้อล่ะ
เจ้ามาแต่ไส คือได้มาอยู่บ้านต้นไม้ มันหลาย คนแล้วนะครับที่เขามาอยู่แบบนี้ มาจากทางไหนน้อ พี่ๆครับมีมีดพร้อมนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปมาทีกันน่ะ
เอาเอ๊ะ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 เฮ้ยพี่พี่ไล่ไล่ผมมา
เดี๋ยวล่ะ
เขาเขาตามผมมาครับพี่ เขาตามผมมา เดี๋ยวผมจะมาหมอบหมอบอยู่นี่นะครับ หมอบอยู่ใกล้ๆเขาเลยครับ บนเขา น้ำมาผมไม่เห็นแล้ว
ทางไหนเอาไว้ชิบหายเลย นี่หมอว่าหันไปใส่นอ แย่งไฟแล้วไล่แล้วเสียเลยเนี่ยฮะ เดียน้ำก้นอยู่บ่ทันผมเลยดิ ปัดทัว หาจากกันยังดีเลย ดึกๆนี่เรื่องยาง แย่งไฟ เสียทางใดวะ มาอยู่บนคณะ บ่เสียไปเลย ติดไฟแดงเลยหมอนี่ มาแต่ทางใด โอ้ย จอดอยู่น้ำแถวนี้บ่ ฟันมึงมึงแล้วนะมันเข้ามาเบิ่งก่อนน่ะ เอ้า โอ้ย ออกมาเบิ่งก่อนดู
แง่ขายังเราหัวหน้า
เอาหยุดแล้วแม่
เดี๋ยวเฮ้ยไปไปไปผมจะพาครับ วิ่งครับวิ่ง เพราะงั้นผมแอบอยู่หลังแกนะครับแกไม่เห็นครับ ผมไม่ได้ปา ไม่ปายังไส้ โอ้พี่ครับผมไม่ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ มันแล่นไปเห็นผมครับผมแล่นหนีมันแกบ่นำมาแกแกบ่ตามมานะครับ เรื่องหอดไฟ พี่ๆครับ ปิดคลิปแบบบ่เห็นหน้าเลยนะครับ ผม ขออนุญาต ย่างลัดออกไป จากป่าแล้วผมขอกลับบ้านครับ แกมีอาวุธพร้อมนะครับผมก็บ่ได้พก สัมภาระหรือ มีดมาพร้อมนะครับ หรืออาวุธใดๆมาพร้อม ไว้ติดตามบอม โคตรเท่คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ พี่ๆครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้บอมโคตรเท่ บ๊ายบายครับ